สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ที่เอาเรื่องกล้วยกล้วยมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ต้นกล้วย ในต้นกล้วยต้นหนึ่งนี่มีประโยชน์หลายอย่างตั้งแต่ปลายฮอดต้นมัดเลยนะครับบ่ว่าใบบ่ว่าหมากหรือว่านอขายได้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องประโยชน์ของมันพี่น้องรู้ดีกันทุกคนนะครับ แต่เฮามาเว้าเรื่องไอ้สรรพคุณทางสมุนไพรว่าหนึ่งต้นนี่ใส่เฮ็ดอีหยังได้แน่ เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าบอกแบบละเอียดเป๊ะ เริ่มตั้งแต่หัวปีมันเลยนะครับ นี่หัวปีกล้วยได้กล้วยน้ำว้านะครับ เหมาะสำหรับคนที่คลอดลูก แต่ว่าบ่มีน้ำนมให้ลูกกิน เอาอันนี้บำไปบำรุงนะครับ อันนี้เฮ็ดให้น้ำนมไหลไหลดี มีคุณภาพ เลยจากหัวปีก็สิไปเป็นหมากมันนะพี่น้อง ถ้าเอาหมากอ่อนๆจังซี่นะขอให้หมองนี้มันแห้งๆจักหน่อยนะครับขั้วมันนี่แล้วเลี่ยมมันบ่ทันได้ลบนะครับ เอามีดมาเฉือนเป็นแว่นๆไปจิ้มเกลือกิน แก้ไอได้ดีนักอิหลินะครับ นี่เรื่องกล้วยอ่อน แค่ตัดกินจากสองสามแว่น ไอนี่เปิดอาดลาด <laughs> ดีบ่แล้วใต้หมากของมันก็สิเป็นลำเครือ อันนี้แก้โรคกระเพาะได้นะพี่น้อง โดยที่พี่น้องไปหาซ่อนซ่อนจังซี่นะครับ มาปักเอาตรงเครือ ตรงเครือมันนะครับ ตรงจังซี่นะครับ น้ำยางกล้วยก็สิไหลมาอยู่ซ่อน แล้วได้จากซ่อนหนึงเขาก็ไปไปผสมน้ำกะน้ำเปล่านี่นะสามส่วนต่อน้ำกล้วยหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็กินเท่านั้นก่อนอาหารจากครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมง อันนี้โรคกระเพาะหายมิดซีรีแล้วก็ไล่ตั้งแต่หัวปีไปเครือไปหมาก แล้วไปหมากเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาลำต้นลำต้นนี่ก็มีสรรพคุณดีเยี่ยมเรื่องสมุนไพรอันนี้ผู้ใดเป็นโรคกรดไหลย้อนเบิ่งดีๆนะพี่น้อง ให้พี่น้องเอาซ่อนคือเก่านี่แหละ ปักเอาลำต้นเลยนะครับ ปักเข้าไป แป๊บเดียวเท่านั้นนะน้ำก็สิเต็มซ่อน กินเท่านั้นเอง กินยามมื้อเช้านะครับ ก่อนก่อนเข่าเลยแหละ ตื่นขึ้นมา หาปักกินได้เลย อันนี้กรดไหลย้อน หายอิหลีนะครับ ดีบ่ล่ะ มีกล้วยต้นเดียว หรือว่ากอเดียว แปลเป็นสมุนไพรได้ดีเยี่ยมเลยนะพี่น้อง แบบประหยัดตังค์ได้เยอะ นอกเหนือจากเป็นพืชเศรษฐกิจส่งขายนั่นขายนี่ได้ <laughs> เขารู้วิธีเฮ็ดวิธีทำเอามาเฮ็ดเป็นสมุนไพรได้ ของดีๆ อยู่น้ำริมหัวหรือว่าน้ำสวนบ้านเจ้านั่น เอามาเฮ็ดเบิง <laughs> ถ้าบ่เสีย ถ้าผู้ใดบ่ทันมีก็ไปหามาปลูกเบิง <laughs> กล้วยอ่องหรือว่ากล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้ดีเยี่ยมเลยนะครับ เรื่องสรรพคุณทางสมุนไพร มีไว้จากต้นหนึ่งดีกว่าแล่นไปหาเขา อันนั้นเปลืองตังค์อันนี้อยู่กับบ้านเขาเป็นยามใด เอาไหมเฮ็ดไปเลยนะครับ นี่เรื่องกล้วยกล้วย แต่บ่กล้วย ดีกว่าคำว่ากล้วย อยากมีกล้วยกะหากล้วยมาปลูก สวัสดีครับ